มาพี่น้อง คลิปสองเด้อ ป่าที่สอง อันนี้เขาเอิ้นเห็ดผึ้งขม ผึ้งขมก็อร่อยเด้อพี่น้อง เอาไปต้มก่อนเด้อ ถ้าเฮาสิแกงสิประกอบอาหาร ต้มแล้วเย็นน้ำออก นี่ได้นี่หมู่เพิ่นนี่ นี่ ป่าที่สองได้นี่พี่น้อง
อันใบตอง
พี่น้องเอ้ย นี่จะให้ดูก่อนนะคะ ผึ้งขมเด้อ แต่ว่าอร่อยเหมือนกัน มันก็จะขมเหมือนหวายนี่แหละเนาะ เก็บได้บัดนี้ พี่น้องจ๋า โอ้ย เบิ่งตีนเพิ่นนี่พี่น้อง อื้อหือ นี่ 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 <laughs> สวยงาม นี่ ตัดออกตีนมัน สปอร์น้อยๆ เพิ่นก็หลายหลายพี่น้องนี่ ปกไว้ ปกไว้ นี่สวยๆ เลย นี่พี่น้องกำลังขึ้นน้อยๆ ปกไว้ มื้ออื่นสิมาหาอีก เก็บพี่น้องเก็บ งามงามงาม นี่สปอร์น้อยๆ เพิ่นนี่ เอาไว้ อันนี้แบบนี้ เอาไว้ แล้วเก็บ อีกจุ่มหนึ่งพี่น้อง ว้าว ขา นี่ อันนี้เอาไว้ เป็นอย่างน้อย นี่อีกหนึ่งดอก งามขนาดพี่น้อง เจออีกหนึ่งฝูงแล้วพี่น้อง โอ้ย สิบ่ตัดตีนเด้อ ยายไปปะละย่างไวไว เดี๋ยวสิไปตัดตีนทีหลังพี่น้อง เก็บซะก่อน อันนี้หนึ่งจุ่ม โอ้ย งามๆ เลย หนึ่งจุ่ม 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 สวยๆ เจออีกหนึ่งฝูง เอา เก็บ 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 โอ้ เก็บเลย อ๋อ มันจะอยู่กันแทแบบนี้เนาะ เป็นๆ ต้องขวัดบ่
จ้า ปลามันเป็นยังไง
ดอกงามๆ นะ 3 เม็ด
สี่จ้ะ
4 เม็ด เบิ่งหนูงามบ่ แน่ เอาเก็บ เก็บ เก็บ 2 เม็ด โอ้ ต้องขวัดแบบนี้บ่ โอ้ย มันก็บ่ได้นำเพิ่นแล้ว ขวัดแบบนี้ โอ้ย นึกว่าเห็ดละโงกพี่น้อง เห็ดผีเบื่อ เห็ดผีเบื่อ โอ้ย คือเห็ดละโงกขนาดนี้ เห็ดผีเบื่อ ว่าเห็ดผีเบื่อ พี่น้อง ว้าว ดูขา สวยงาม อีกหนึ่งดอกพี่น้อง เห็นดอกเดียว หนึ่งดอกสวยงาม อีกหนึ่งดอก ดูขา ดูขา อื้อหือ พี่น้อง ผึ้งข้าวออก เอา เก็บเลย นั่น ดอกงามๆ กำลังเป็นปลูปลูอยู่ พี่น้องนี่ เห็ดผึ้งข้าว
มันกำลังน้อย บ่อยากซูนมัน
เออ อันนะไว้ให้มันเป็นสปอร์
เอาตัวใหญ่นี่เนาะค่ะ
เออ เอาตัวใหญ่ ตัวน้อยไว้ให้มันใหญ่ เบมือ เบมือ
โอ้ย บ่ได้ค่ะ
นั่น บ่ได้ก็เอาเลย หันดี ผึ้งข้าวกำลังออกพี่น้อง นี่พี่น้อง สปอร์มันเนี่ย เอาแต่ตัวที่เอาได้ อันนี้ดอกนึง โอ้ย เหยียบบ่นี่หึ
บอกว่าเคลียร์แล้วมัน
บ่
อันนี้
หันดี ตื่มกัน หันดี
อยู่พุ้นนำค่ะ
นี่พี่น้อง
อ๋อ อันนี้กำลังสิออก
นี่นี่นี่ สปอร์มันนี่พี่น้อง เอาปกไว้ ปกไว้ เอาเก็บ เก็บ เก็บ
อ๋อ คุณหมออย่าเหยียบเด้อค่ะนี่
อ๋อ มื้ออื่น มื้ออื่น มื้ออื่น
พี่ค่ะ ว้าย ปิดไว้ก่อน
อันนี้เอาปิดไว้ ปิดไว้ อันนี้ นี่ นี่ เก็บสองดอกนี้เลย น้อยๆ นะ อย่าให้มีปัญหาเด้อ ลูกมันนะ ตัดสูงๆ เนี่ย เออ ปกไว้บัดนี้ ผึ้งข้าวกำลังออกเด้อพี่น้องเด้อ แต่บ่บอกป้าดอกเด้อ <laughs> พี่น้อง เจออีกหนึ่งฝูง โอ้ เขาเอิ้นเห็ดอันนั้นได้เนาะ นยายเนาะ อันเห็ดผึ้งขมยูคาบ่นี่ อันเดียวกันบ่ อันนี้ โอ้ ขายาวขนาดนี้พี่น้อง เดี๋ยวเก็บโฮมไว้ก่อน แล้วสิตัดตีนทีเดียว มางองมาแงงขนาดตีนเพิ่น เก็บก่อนนะคะ อันน้อยๆ นี่ เก็บเด้อพี่น้องเด้อนี่ เก็บสองดอก อันนี้เอาไว้ หนึ่งดอก นี่ สองดอก ขาสวยๆ เลย นี่ ฝูงนี้ก็ประมาณ 10 ดอก เดี๋ยวจะตัดตีนมันบัดนี้พี่น้อง นี่พี่น้อง ฝูงนี้ก็ได้ประมาณ 10 ดอกนะคะ ฝูงนี้สามดอก สวยๆ อู้ อ๋อ ลูกเพิ่น ลูกน้อย เอาแต่แม่เพิ่น ลูกก็เอาไว้นะคะพี่น้อง เอาไว้ให้มันโต เจออีกสองดอก
ข้าวนี่ นี่
เจออีกแล้วพี่น้อง นี่ งัวงามคู่ อันเห็ดอันนี้เพิ่นข้อ อันน่ะ ข้อเสียเพิ่นนี่ หัวสิหลุดง่าย ตรงนี้อีกหนึ่งดอก ฝนคืออยากตกบัดนี้ นี่ เจออีกแล้วพี่น้อง สองดอก โอ้ย กำลังเป็นลูก เดี๋ยวเอาขึ้นมาหมดเลย แม่ลูกสอง อันนี้จุ่มนี่สี่ดอก อันนี้ลูกเพิ่นนี่ เห็นบ่นี่ ลูกเพิ่นปกไว้ค่ะ อันนี้ก็แม่ลูก อันนี้แม่เพิ่น อันนี้ลูกเพิ่นเด้อนี่เด้อ ปกไว้ อันนี้อีกพี่น้อง ใต้ขอนไม้ สองสีพี่น้อง นี่ อันนี้ลูกเพิ่นนี่ นี่ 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 ลูกเพิ่นเอาไว้ค่ะ ตรงนี้อีกสี่ดอก โอ้ย สอง สาม สี่ ห้า ห้าดอกค่ะตรงนี้ นี่ น้อยๆ นี่เอาไว้พี่น้อง อันนี้ โอ้ย ยังน้อยๆ อยู่นี่ ลูกเพิ่น เอาแต่ดอกที่มันใหญ่แล้วนะคะ สามตรงนี้ นี่ ลูกเพิ่น ตรงนี้อีกหนึ่งดอก พวมเกิดค่ะพี่น้อง ทั้งดอกน้อยดอกใหญ่ เฮาก็เลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆ เนาะ น้อยๆ ก็เอาไว้ให้เพิ่นใหญ่ซะก่อนจั่งเอา นี่ เต็มมือละ จุ่มนี่ก็จะประมาณนี้นะคะพี่น้อง อันนี้ลูกเพิ่นค่ะ ลูกน้อยๆ นี่บ่เอาเด้อ เอาแต่แม่เพิ่นนี่ล่ะ นี่พี่น้อง จุ่มนี้ประมาณ 20 ดอก บ่ได้ตัดตีนเด้อพี่น้อง ฝนสิมาล่ะ ฝนไล่ละ เจออีกแล้วพี่น้อง ดอกน้อยๆ ไม่เอาเด้อเนี่ย นี่ น้อยๆ นี่ลูกเพิ่นนี่ โอ้ พี่น้อง เต็มเลย เก็บได้บัดนี้ ถ่ายให้ดูก่อนพี่น้อง แล้วจะเก็บ จะเก็บอย่างรวดเร็ว ไม่ได้ถ่ายให้ดูเด้อ ตอนเก็บ ฝนไล่แล้วค่ะ นี่ค่ะ จุ่มนี้ ก็จะประมาณนี้นะคะ จะเก็บเลยไม่ตัดตีนเด้อพี่น้องเด้อ ลูกน้อยๆเพิ่นก็ยังหลายหลายเต็มเลยเนี่ย ลูกน้อยๆเพิ่นน่ะ ฝนสิตกพี่น้อง สิเก็บเลยบ่ได้ตัดตีน ในที่สุดก็เต็มกะต่าเนาะพี่น้อง เห็ดผึ้งขมเด้อพี่น้องเด้อ หรืออีกเรียกอีกแบบนึงก็เห็ดผึ้งยูคา เอาเห็นอีกดอกนึง นี่ เอาใส่เลยสิเมื่อตัดอันตีนอยู่เฮือนเพราะว่าฝนสิตกนะคะ พี่น้อง กินได้ไหมคะ
บ่ได้คุณหมอ
ไม่ได้บะ เห็ดเบื่อบะ โอเคสะ
มันบ่แม่นเห็ดอัน
ถ่ายให้เบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง เจออีกแล้ว ฝนก็สิตก เฮ้ย นี่พี่น้อง จุ่มนี่ เก็บอันนี้ ครับ นี่สวย
เจ้าเบิ่งดอกงามงาม
นี่ขายาวยาว
ข้าว
จ้าจ้าจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
งามงาม
ลูกมันก็หลายหลายยาย
ผึ้งข้าวบ่นี่
บ่แล้วนี่ นี่ อันนี้แล้วนี่ ลูกมันอยู่ดูดิ นี่นี่ ลูกมันกำลังสิขึ้นนี่
ผึ้งข้าว
จ้าจ้าจ้า นี่ ลูกมันก็เอาไว้ เฮาก็มื้อใหม่จังมาเก็บ ขาสะออน โอ้ย มาผู้เดียวบ่ได้แล้ว หลงป่าเฮ็ดได้ซะ
หลงยังเจ้าเด็ดเลาะไกลเฮือน
<laughs> เดี๋ยวพายายบังมาอีก
นี่น้ำผึ้งข้าว
จ้าจ้าจ้า ยายอันนั้นไว้เลย นี่ ฝูงนี่พี่น้อง
มันบอกนี่
นี่นี่นี่ อุ้ย นี่ขายาวมากนี่ นี่ นี่เด้อ จุ่มนี่เด้อ พี่น้อง บัดสิเมือเจอเห็ดเผิ้งแซ่บ นี่ เห็ดเผิ้งข้าวพี่น้องเอ้ย เห็ดแซ่บเลยนี่ หวานกรุบกรุบ นี่
หันมานี่
พี่น้อง เห็ดเผิ้งแซ่บเด้อ อันนี้เด้อ นางเอกของบ้านเฮาเลยแหละนี่นะ อื้อหือ
นี่นะ
ผึ้งข้าวอย่างสวยเลย บุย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 
มันไล่
ผึ้งข้าวนี่พี่น้อง ดอกที่สาม มันกำลังสิขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ นี่ จ้ะจ้ะ ผึ้งข้าว ผึ้งข้าว เจออีกแล้ว ผึ้งข้าวพี่น้อง
ผึ้งข้าวอ่ะ
แซ่บๆเลยเด้อ เห็ด
เออ เออ ไอ้ก้อย ไอ้ก้อยเอิ้นคุณหมอ
จ้ะจ้ะ พี่น้องเอ้ย เบิ่งนางเอกเด้อนี่ ว้าว อุ้ย มีลูกมันนำก้อย โอ้ เห็นได้ใดเหรอ ลูกเพิ่นนี่เหรอ เพิ่นสิเก็บได้ใดหั่น หั่นเด้ เก็บได้ใด มันขึ้นนำกันเลย ลูกแม่ลูก
เอาโลด
เอาเลยแหละเนาะ นี่พี่น้องจ๋า บุยบุยบุย เห็ดผึ้งข้าวกำลังออกเด้อพี่น้อง ลูกมันก็มีน้อยๆ มื้ออื่นเด้อ มันสิพอดี เห็ดผึ้งข้าว ของแซ่บเด้อ นี่เด้อ ตื้มกันพี่น้อง บัดสิเมือ หิวข้าว สิไปกินข้าวแล้วบัดนี้ โอ้ย ยุงกัดหูดัง สองดอก บัดสิเมือละเจอแบบนี้แหละ ค่อยหา อัน <laughs> ยายมูลมานำเพิ่นก็หิวข้าวละ บัดสิเมือก็เจอ พี่น้องมักเจอตอนสิเมือ นี่บัดสิเมือนี่
ข้าวหั่นล่ะ
ป้าลูกน้อยๆ เพิ่นก็
มันจืดจักหน่อยเฮาต้มบ่หลายมันก็จืด
นี่ๆๆ ฝูงนี่ เอาไว้ให้เพิ่นใหญ่ซะเนาะ อันนี้เนาะ เอาแต่ดอกนี้ เอ้า ว้าว เอ้า พ่อแม่ลูก
เอาเลย มันหลายหลายเห็ดอันนี้
ลูกสอง ปะไว้ซะให้เพิ่นใหญ่
ฮะ
เอาตัวนี้
มีการปะเอาไว้ที่
สวดกระตา เอามาน้อยๆ นึง ขาพี่น้องขา โอ้ บัดสิเมือ ขาอุลาด
โอ้ นี่นี่นี่
โอ้
เป็นพากันเหยียบแล้วบ่นี่
เบิ่งลูกเพิ่นนี่ เป็นฝูงเลยนี่ นี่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  ลูกเพิ่นนี่ เอาบัดนี้บัดสิเมือพี่น้อง หิวก็หิว บัดสิเมือผัดหมาน โอ้ ขายาวเอาลูกอาลาดอยู่ แม่ลูกคู่นี่ เอ้า มีลูกมีหลานเพิ่นนำผู้ใด บ่ได้มีแต่แม่ลูกเด้อยายเด้อ ลูกเพิ่นน้อยๆ น่ะ เต็มหนึ่ง เอาได้แบบนี้ เอาสองแม่ลูกนี่ก็พอนี่ ขายาวอาลาดอยู่ บัดสิเมือบัดแห้งเห็นดอกง่ายบาดนี่พี่น้อง
ยันเคียงเห็น
ลูกน้อยๆ เพิ่นก็ยังตั้งหลาย โอ้ย มาหาอีกเทื่อหน้าพอดีเลยนี่ นี่ นี่
แม่นละหมอเราซื้อถังอัดแข็งอยู่นะครับ
เออ นี่ อีก
เราให้ไอ้ไม้ซื้อนั่นไว้อยู่
นี่พี่น้องนี่ นี่ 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 จุ่มนี่
เออ
สวยๆ เลย อันนี้เห็ดผีเบื่อเด้อพี่น้องเด้อ
ดำนา ยายบัง
นี่ เป็นฝูงคือกัน นี่
งานเพิ่นหลาย
โอ้ย ได้ บัดนี้ได้ เป็นฝูงเห็ดผีเบื่อ อันนี้เห็ดผีเบื่อ พี่น้อง อันนี้นี่เพิ่งขึ้นนี่ นี่ นี่
บ่เฮ็ดอีหลีเลย เราบ่จับหยังจักอย่าง
นี่ นี่ นี่
ไอ้เพชร นี่ ไอ้เพชรอยู่เด้ ยังเว้าอยู่ปอ
เดี๋ยวมาใหม่
กินข้าวหันละมูลไป ทำข้าวหันบักใหญ่
ให้มันใหญ่แล้วสิมาใหม่ กลับแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะไปสรุปเห็ดกันนะคะ หิวข้าวแล้ว เดินทางกลับกันค่ะ มีความสุขมากวันนี้หมานที่สุดเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะ เห็ดยายตุ้มได้เยอะขนาดไหน มาพี่น้องมาสรุปเห็ดวันนี้สองคลิปนะคะ นี่คลิปที่สอง ป่าที่สองนะคะ มาดูว่าเราจะได้เห็ดอะไร ป่าแรกได้เห็ดเผาะประมาณ 1 กำมือนะคะ ป่าที่สองจะเป็นเห็ดผึ้งขม นี่หมานบอ หมานบอ อันนี้ของคุณยายเตยนะคะ เจ้าของสถานที่ เจ้าของนานะคะ เพิ่นบ่ค่อยเก็บ เพิ่นให้หมอตุ้มกับยายมูลเก็บนะคะ หมานไหม หมานไหมพี่น้อง เห็ดวันนี้ เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกัน หิวข้าวแล้ว เดี๋ยวเราจะไปป่าที่สามนะคะ วันนี้คุณยายมูลว่างนะคะ <laughs> วันจันทร์ เราก็เลยมีเพื่อนไปหาเห็ดทั้งวันละค่ะวันนี้ อ่ะ บ๊ายบายท่านผู้ชมนะคะ คุณยายมูลคนสวย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ยายเตยเนี่ยเจ้าของนานะคะ ปิดคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ